พยากรณ์อากาศ สิบห้า วันล่วงหน้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ถึงวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับในช่วงแรกนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ถึงวันที่ สอง ตุลาคม ทั่วประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้น เนื่องจากมรสุมมีกำลังแรงขึ้น ร่องมรสุมยังคงพาดผ่าน สวิงขึ้นลง ประกอบกับจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมภาคอีสาน ภาคกลาง ทำให้มีฝนตกหนักหลายพื้นที่ โดยเฉพาะในช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด กันยายน ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนัก ฝนตกสะสม ฝนตกต่อเนื่อง ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมขัง น้ำรอการระบาย น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่งได้ เดินทางสัญจร ต้องระวังออกนอกบ้าน อย่าลืมพกร่มและเสื้อกันฝน ส่วนในช่วงปลายเดือน โดยเฉพาะในช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด กันยายน มีสัญญาณของพายุถี่ขึ้น มีแนวโน้มจะเคลื่อนเข้าใกล้ประเทศไทย แต่ขณะนี้ยังไม่มีทิศทางเข้าสู่ประเทศไทย ข้อมูลยังมีการเปลี่ยนแปลงในขณะนี้ ให้ติดตามข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นระยะระยะ อย่าเพิ่งตื่นตระหนกกับข้อมูลข่าวสารที่เผยแพร่ลงบนโซเชียลเน็ตเวิร์ก โซเชียลมีเดียต่างๆ ในขณะนี้ ซึ่งต้องวิเคราะห์สภาพอากาศอื่นๆเพิ่มเติม ข้อมูลนี้ยังมีการเปลี่ยนแปลง ใช้เป็นแนวทาง และในการติดตามและวางแผนการรับมือในช่วงฤดูฝนเท่านั้นนะครับ ต่อมาเช็คฝนตกรายจังหวัด สาม วันล่วงหน้าครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ภาคเหนือฝนตกเล็กน้อยถึงฝนตกหนักบางแห่งทุกจังหวัด บริเวณที่มีฝนตกหนักนะครับ ได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก ตาก กำแพงเพชร พิจิตร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางบางแห่งทุกจังหวัด ส่วนมากนะครับจะมีฝนตกบริเวณ จังหวัดบึงกาฬ นครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา และชัยภูมิ ภาคกลางมีฝนตกปานกลางถึงฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี สุพรรณบุรี อ่างทอง อยุธยา นนทบุรี ปทุมธานี กรุงเทพ สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร และกาญจนบุรี ภาคตะวันออกฝนตกเล็กน้อยถึงฝนตกหนักบางแห่งทุกจังหวัด ภาคใต้ฝนตกเล็กน้อยบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ระนอง พังงา วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน ภาคเหนือมีฝนตกปานกลางถึงฝนตกหนักหลายพื้นที่ทุกจังหวัดนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนตกปานกลางถึงฝนตกหนักมาก หลายพื้นที่ทุกจังหวัดนะครับ ภาคกลาง ฝนตกปานกลางถึงฝนตกหนัก หลายพื้นที่ทุกจังหวัดครับ ภาคตะวันออก ฝนตกปานกลางถึงฝนตกหนักหลายพื้นที่ทุกจังหวัด ภาคใต้ฝนตกเล็กน้อยบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ และสุดท้ายนะครับ วันอังคารที่ ยี่สิบสาม กันยายน ภาคเหนือ ฝนตกปานกลางถึงฝนตกหนักหลายพื้นที่ทุกจังหวัด ส่วนมากบริเวณด้านตะวันออกและตอนล่างของภาค โดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่ ลำปาง แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนตกปานกลางถึงฝนตกหนักหลายพื้นที่ทุกจังหวัดนะครับ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ ภาคกลางฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง อยุธยา นนทบุรี ปทุมธานี กรุงเทพ สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม และกาญจนบุรี ภาคตะวันออกฝนตกปานกลางถึงฝนตกหนักมากหลายพื้นที่ทุกจังหวัดนะครับ ภาคใต้ฝนตกเล็กน้อยบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง และสุดท้ายนี้นะครับเป็นการคาดหมายอากาศรายภาคหนึ่งสัปดาห์จากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับภาคเหนือนะครับ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วง และมีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วง และมีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วง และมีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งตลอดช่วง และมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ โดยเฉพาะในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายน ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง กันยายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายน มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง กันยายน มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายน มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักมากบางแห่ง โดยเฉพาะในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม กันยายน กรุงเทพและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วง และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยในช่วงสุดท้ายนี้นะครับ ก็มีข้อควรระวังจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ได้แจ้งเตือนในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายน ก็ขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวัน ภาคกลางตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับชาวเรือก็ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วง ส่วนเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่งนะครับ สำหรับในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ